สบายดีครับพี่น้องทุกผู้ชม ขอต้อนรับพี่น้องเข้าสู่ตลาดนัดโคกระบือบ้านโนนสวรรค์ อำเภอปทุมรัตต์จังหวัดร้อยเอ็ดครับ เช้ามื้อนี้เป็นเช้าวันจันทร์ที่สิบแปด เดือนสิงหาคมพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบแปดครับ ครูมันจนจะนำพาพี่น้องมาเบิ่งราคางัว ทางตุงกุลาห้องไห้นะครับสนามบ้านโนนสวรรค์ เปิดทุกวันจันทร์และวันพฤหัสครับ ขอเชิญพี่ พี่น้อยพี่น้องนายห้อยนายห้าง พี่น้องมาซื้อมาขายกันมาเบิ่งเอาครับมีงัวหลากหลายให้พี่น้องได้เบิ่ง นะครับบ่ว่างัว งามงัว เนื้องัวโค้งงัวเลี้ยง งัวเขามาหลายเติบแล้วครับมื้อนี้ เอาสินำเรียนราคางัวพี่น้องเบิ่งบัดสอบถามนายห้อยเบิ่งว่าเป็นจังได ว่านไปทาง สนามอำเภอสมเด็จจังหวัดกาฬสินธุ์ เปรียบเทียบเบิ่งเอาพี่น้องเบิ่งเอา
เอาไหม
ครบนี่เอาเท่าไรเอา
ผมมีฮอต สองหมื่นห้าพันครับ
สองหมื่นห้าพัน แม่ผู้ลูกผู้ขึ้นลูกแม่
ลูกแม่ลูกแม่
ผสมไปแม่มัน
มองแม่ท้องว่าง
แม่ทองว่า สองหมื่นห้าพัน ยาวสูงร้อย สี่สิบห้าบวก ดูสี่ร้อยห้าสิบละแม่มันโค้งยาวดีอยู่ ลูกกระโก้อยู่ลูกมัน
แม่นี่หมื่นหกพัน
แม่สาวเนี่ย
ครับแม่สาวท้องว่าง
หมื่นหก หมื่นหก สูงร้อยสี่สิบบวก สี่สิบห้าบวกหมดแล้วครับแม่สาวนี่ เอาให้มักตัวใดเรียกเอามักโค้มก็เอาโค้มเนี่ยครับต่อเล่าไหนล่ะครับเพิ่นห้องไอ้ต้อนล่ะ
ต่อเราได้
เนาะฝากเบอร์
อ่าศูนย์แปดสามสามสามเจ็ดห้าสี่ศูนย์สาม
เอามันมาเอา เอา สิซื้อตัวใดอาได้ดิ ต่อพอตัวนี้บ่ แม่ลูกสีดำเอาจังหวัดอ่ะ
แล้วลูกสีดำนี่ว่าสิบสอง ห้าร้อยไหม
สิบสองห้าร้อยลูกผู้บ่
ครับ
สิบสองห้าร้อย แม่ผสมไปอ่ะนี่ท้องว่าง
ผสมไปพูดผมบ่ ซื้อมาว่าได้สอบวันนี้กัน
แยกวะ
แยก
ลูกเอาจังหวัด
ลูกก็ดี หกสิบห้าร้อย
หกสิบห้าร้อย เอาเหลือเมียเท่าไหร่บาทดิ เดี๋ยวเมียเท่าไหร่บาทดิ
สีเหลือแม่อยู่หกสิบห้าร้อยกันหรอก
เออหกสิบห้าร้อยตัวต่อรองได้ทั้งสองตัว
แต่แต่ว่าขายลูกก้อนยังสิมีขายแม่ได้วะ ขายแม่ก้อนก็สิขายแปดพัน
เออ
ครับ
เอา
เออแม่ลูกได้อยู่ศูนย์ศูนย์หกหนึ่ง
ศูนย์หกหนึ่ง
สี่สามสี่ ห้าแปดเจ็ดแปด
มาจากไสอ่ะ
มาจากเจ็ดตัวครับ
มาจากแกตุเอา
ห้อยโอ้ยโอบงัวแดง
อันตันอยู่ เอาแยกก็แยก ขายเป็นโคมก็ขาย แล้วแต่พี่น้องจะได้
พ่ออยู่ ไป กวาง
โอ้แม่นี่คือโคมใหญ่อยู่วัดท่าน เป็นปุ่มเป็นงน โคมนี่เปิดจะบาทครับใหญ่ๆ
ของเพิ่น
เปิดเท่าไรเสีย
เปิดแล้วเปิดไปหมื่นหกครับ
หมื่นหกว้าย หมื่นหกมาเถอะเลยอยู่ว่าลูกผู้หรือลูกแม่ เออ แม่ผสมอีกไปครับ
บ่ทันได้รู้เลยครับซื้อมาบ่ทันได้รู้
โอ้ยาวก็ยาว สูงร้อยสี่สิบบวก เปิดไปหมื่นหก ต่อรองได้อีก
ต่อต่อรองได้อีก
โคมได้อีกอ่ะ
รถกระปูข้าง
เนี่ย แม่นบ่
ๆแม่น
เอาเท่าไรนี่
เงินเอ็ด
หมื่นว้าว หมื่นเอ็ดพะนะ ต่อรองได้ดีครับโคมพุ่นแม่นบ่นี่ไง
บ่แม่นครับมีซ้ำนี่ล่ะ
อืม พี่น้องมาเบิ่งเอาเด้อครับเด้อเป็นตะเลี่ยงอยู่ดิยาวๆอยู่สูง เครื่องดำน้ำติดโบสถ์พร้อม ต่อรองหน่อยนะ
ครับ
มาจากไส
ร้อยเอ็ดครับ
เอ้าฝากเบอร์โทรให้พี่น้องอ่ะ
ศูนย์แปดแปด
ว่า
สามสองเก้าแปดสองสามหนึ่งครับ
เอามันหมานนะครับมันหมานเด้อเอาได้ขายอยู่แล้วก็ได้เงินเมียบ้านแล้ว
ครับครับขอบคุณมาก
<laughs> หมื่นหกกับหมื่น เจ็ดครับเบิ่งเอา
ยังอีขาวครับ แม่ลูก
ออดออด ออด
<coughs> <coughs> แม่หัวล้นแม่ลูกบ่ครับนี่
แต่ธรรมดามันไม่ได้กินนะ ขายตัวหนึ่งห้าสิบเจ็ดร้อยตัวทั้งหมายด้วย เนาะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เจ้านายสวัสดีครับ
มาซื้อมาขายเหรอพ่อลุง
มาขายเนี่ย
เนี่ยเพิ่นมาขายเนี่ยเพิ่นมาขายเนี่ย
เออเดี๋ยวหกพันห้าเนี่ย
เออ
เนี่ย
อืม
ผมปัญหาคือปานยังเอารถ
หกพันหาซื้อ
เออมันไม่หมื่นเนี่ย
ซื้อๆนี่แม่บ่มีหมื่นนี่
บ่มีหมื่น
อาจจะมีอาจจะได้หมื่นกว่านี่เอาตัวตัวทั้งหลัง
ครับ อืม
อันนั้นมันโคตรนั่นเท่าไหร่เนี่ย
ขายแล้วขายแล้วแล้วพันหนึ่งหมื่นมัน
ขายไผขายไผ
หมื่นเนี่ย
ขายเท่านี้ละ
ที่
ตัวเผาเนี่ย
อ๋อเอา
มึงกล้าซื้อติ
ขาดทุนได้นะขายซื้อได้นะ
เยอะบ่ต่อ
เออขาด <laughs>
ในก็ได้สามพันนู่นน่ะ
เออ
โอ้ยมันได้มันดีแล้ว
ดีครับเป็นยังบุญยังคุณกับมันได้
อืมแน่น
ตัวนี้เดี๋ยวหกพันห้าซื้อเนาะ
อืมหกพันห้าได้ขายอยู่ดอก
บ่มีหมื่นเนาะ
บ่มีหมื่น ต่อรองได้อีกคือเก่า
โอ้ยร้อยห้าพันจะปีสามคนบ่ขาย เดี๋ยวหกพันห้าเนี่ย บอบอบอห้าพันบ่ขายหรอกครับ บอบอบอเอาหรอกครับเอาหกสิบสามร้อย บอบอหกสิบสามร้อย หกค่อยๆเด้อ เอาได้เต็มแล้ว
เออบอกค่อยๆบ่แห้งๆก็ได้กันที่เก่าละ
หกพันสามเนาะ
เออ
แต่หัวพอกินหญ้ามันก็จังซั่นตัว เพราะท่านกินหญ้าเขามาเลย เอออัดหญ้าเขาไป
เดี๋ยวไปส่งเอาไงส่งเอาจะเสียพันแน่ก็เลย
ใช้อ่างว่าเจ้า
แม่นบ่ครับ
แม่นหมดเนี่ย
อ๋อสิ
มาจากไส
จากบ้านหนองแคนครับผม
โอ้โคบเดียวเท่าไดล่ะ
ผมเห็นห้องด้วยผมบ่รู้
เท่าเสียวัดบ่
ของบริกิตครับ
โอ้ โอ้ใหญ่สูงดี สวัสดีเสีย แต่จักโตเราคุ้ยอ่ะ
ท่านไหนครับก็รับผิดชอบ
แม่ใหญ่ๆ อันนี้แม่ลูกบ่นี่
บ่ครับแม่เดียวว่าซั่นว่า
เพิ่นเอาเจ้าบาทเสีย
โอ้ยมันห้องหมื่นแปดพันพุ่นครับ
โอ้
ไม่อย่าง
กระต่อได้คือเก่าละ
หมื่นหาย
เอาห้าร้อยบาทอย่าไปขอลูกหลานเลย
เอ้านายห้อยกำลังต่ออยู่ เท่าไดละอานี่คมคู่เนี่ย
ผมห้องเงินหาครับ
หมื่นห้าพัน สองโตเนี่ย
ครับห้อง
ผู้ฮื้อแม่เดินนี่
ผู้ครับ
ผู้ทั้งสอง
ครับผม
มองขายเลย ถามเฒ่าแก่ไง อืม เล่เล่ลูกแม่ลูกบ่ครับนี่
บ่ครับ
ฮะ ว่าเจ้าว่า
แม่นแต่ตัวขาวนี่
เนี่ย เที่ยวจังหวัด
เดี๋ยวหกพัน
โอ้ยมันสิได้ว่าเป็นผู้เพิ่นสิบ่ยอมบ่ อย่าได้หกพันต่อรองได้ เอามองที่ขายอีหลีในจังหวัดเรา ถ้าอยากกินเมียงเดี๋ยวที่บอกทีมงานนะเบิ่งอยู่แถวนี้ละทีมงานไปอ่ะ
ได้หกพันแหละครับรถรถ
เออ เอา ไผบักน้ำนี่กินเมียงพี่ๆนี่ฝากเบอร์ให้พี่น้อง
วัวไข่นะวัวไข่นะแม่
<laughs> ตัวไหนอีกอ่ะ โอ้ยมีแต่งัวใส่เจ้าของงัวงัวใส่เด้งัวอยู่ทางไหนพอลุงเดือนนี่ ใส่ใส่งัวอยู่ใส่บาทเนี่ย
ของยายนี่
ใส่
ผมมีแต่งัวฉีดไล่ดอกจะไทยเถาะ
ขี่ไล่ขี่ไล่กับไทยตัวครับมันถือเพิ่นก็ได้ซื้อเก่า
ถืออยู่ แม่ลูกน่ะผมเดียวหมื่นสามร้อยนั่น
เนี่ย
นี่หนาด่างนั่น
อันนี้สามหมื่นสามร้อย ลูกลูกผู้คือลูกแม่ล่ะนี่ ลูกผู้ โคมได้อีก เอาเจ้าบ้านนี่
โอ้นี่หมื่นสิบห้าร้อย
หมื่นที่ห้าร้อย
นี่
หมดไป ประเภท โคมโคมเอาต่อรองไหนคือเก่าละเราห้องก็ซื้อดอก ฝากเบอร์โทรให้พี่น้องเฮา
ศูนย์แปดศูนย์แปดศูนย์ศูนย์ห้าสามหก
บ้าไป เอามันหมานครับ
ครับ
สำบายดีได้กันแล้วบ่
ขาดกันหลายบาท
แม่ลูกเดือนพะลุง
แม่ไม่
แม่เดียวจักบานนี่
เอาน้ำเพิ่นสองพัน
แม่สาวบ่สูงร้อยสามสิบห้าบวกกันแม่สาวเสือสองพันตัวนี้เด้
ตัวนี้เก้าพัน
เก้าพันซื้อตัวเนี้ยตัวนั้นมีหมื่นนะครับ <laughs> ขันสองพันผมซื้อเอาเด้อขันบ่มีหมื่น <laughs> อันนี้บ่มีหมื่นนี่โอ้ยตัวแม่ตัวนี้เก้าพันต่อรองได้
ต่อรองได้
ฝากเบอร์โทรให้พี่น้องนะครับ
ศูนย์แปดศูนย์สี่สองหนึ่งห้าสองสี่ห้า
จากไสพอลูก
จากชุมพล
เอามันหมันครับอืม
ผู้ดำมึงเจ้าบ่
ขึ้นแม่ลูกแม่ลูกมันเป็นลูกมันแตน
เอาเจ้าบาลานี่ฮะ
เจ็ดพันห้า
เจ็ดพันห้าซื้อเจ็ดพันห้าซื้อซื้อบ่มีหมื่นท้องว่างปะจิลูก
เนี่ย
ท้องว่างปะ
ว่างครับ
อืมเอาไอ้หมักน้ำเจ็ดเจ็ดพันห้าซื้อซื้อต่อรองได้อีกมาจากไสอ่ะ
ชุมพลบุรีครับ
เอาฝากเบอร์โทรพี่น้องนะ
<laughs> เบอร์โทรจำไว้ครับ
เอาเอามันหมานลูกได้ขายได้เงินเบี้ยบ้านเขาสวัสดีอาไถงัวเจ้าวิจักโตมือเนี่ย
งัวมีสี่ตัว
ใช้ตัวไหนอ่ะ
แม่ลูกคมหนึ่งก็
นี่นี่นั่นที่แม่ลูกอ่ะ
แม่น
ตัวนี้เด้
ตัวนี้กับแม่นตัวนั้น
เปิดเปิดเท่าไหร่อ่ะนี่
เปิดไว้เก้าพัน
เก้าพันแม่สาวแม่ลูกเด้
แม่ลูกเงินสองพันห้า
แม่นั่นเด้
แม่นั่นแปดพันห้า
เอาพี่น้องเบิ่งเอาราคาแปดพันห้าหมื่นสองพันห้าเก้าพัน เลือกเอาพี่น้อง เบิ่งเอา นี่มักโค้มเอาโค้มมักแม่สาวทั้งสองเอาไป ทางนี้แม่นบ่อ่ะ
บ่แม่นค่ะ
เอาฝากเบอร์พี่น้องเนี่ย
ศูนย์แปดเก้า
ว่า
เก้าสี่สาม สองศูนย์สี่สอง
มาจากทางไหนอ่ะเฮา
อยู่เกษตรเฮานี่
เอามันหมานอ่ะมันหมานเด้อ แม่นหยังซื้อตะลูกว่าเจียนี่ ไปเรียนไปเรียนไปลูก ให้เพิ่นจักบาทอ่ะลูกว่านั่นน่ะ อืม แม่มันยังจักบาทบาทนี่แม่มันน่ะ ยังหมื่นหนึ่ง เนาะ โอ้ตีกาแล้วตัวมื้อนี่ <laughs> อันนี้ลูกไผนี่มั้ง <laughs> ตีกามาขายหมดแล้วครับ
ย่ำขึ้นหอนขึ้นมาเนี่ยห้อง
สบายดีสบายดีสบายดี
มันเฮ็ดให้มันเฮ็ดอีหลีแต่มันสิได้ด่ากันในบ้าน
ขายหมดแล้วติครับผู้ใหญ่บ้านขายไป
เหลือตัวเดียวนี่ครับรอๆนั่น
บังให้ผมนั่นแหละคู่นี่ผมซื้อมื้อหนึ่งแล้ววันขายอยู่นี่
ฮะ
เนี่ย
เราจะได้เท่าไหร่
ผมให้เรามื้อหนึ่งเห็นไหม
ผู้เราจะได้ดี
เดือนเงินสิบห้าร้อย
หมื่นที่หาร้อยเดี๋ยวก็ได้กันแล้วละใกล้กันแล้ว
เอามื้อหนึ่งไว้สร้างไว้
ลูกมันลูกมันเมียผมขายแล้ว
มันบอกว่ารอดสักสองร้อยนะก็เป็นกำลัง
เมียมันขายเท่าไหร่ล่ะ
รอดเนี่ย สี่สิบแปดนะ โอ้ยวันที่บ่หนักกว่าสิบ่ เอาร้อยนึงไป
รอดร้อยนึง
เอา
โอ้ไปขึ้นไป
เงินเลยผมจะกลับบ้านเลยเดี๋ยวนี้
นั่นเดินมาขึ้นรถไป
อืม
เป็นสี่พันเก้า
เออ
เอาไปมันมันไกลหมด
ก็
อืมเป็นตะเสียบอยู่
อ้วนเลย
<laughs> ครับอ้วนดีอยู่ เอาได้แล้วงัวบ้านมาเบิ่งนี่บ้านเบิ่งงัวเฮาพี่
เด้
เพิ่นไปเบิ่งงัวพยาบาล
เออ
เอาเบิ่งงัวเฮางามเลยเนาะ
เออเบิ่งงัวงามพยาบาล
งามงามงาม เนี่ยขายงามเหมือนกัน
เอาเท่าไหร่ดิ
หมื่นสองพันห้าครับผม
หมื่นสองพันห้า
ครับ
โอ้ยมันเกซี่มันจะได้พอสองหมื่นสองพันห้ามันละเรียนโดเรียนดงนี่ เอา
ให้ละหมื่นหนึ่ง
เออ
เปิดไป
จากไปมันจังหน่อย
ครับไปยังน้อย
อันนี้แหละครับบักคูหน่อย
ครับ หมูน้อย
หมื่นสอง
หมื่นสอง
ต่อรองได้อีก
ต่อรองได้อีก
ฝากเบอร์
ฝากเบอร์ ศูนย์แปดหก ศูนย์ห้าเก้าห้าสามสี่แปด
อ้าวมันมันเนี่ยมัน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 ครับในบ้าน
ครับผมครับผมครับผม ครับ โอ้ยน้อยๆไม่ไปไทยเนี่ย
เฮ้ย ตะแขนอยู่คนขายไปบุญนี่ โอ้พอพันไผ่นั่นนี่ ได้ได้จักตัวแล้วลูก เออเอามัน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  หาไปเรื่อยๆ นี่คือบรรยากาศตลาดนัดบ้านโนนสวรรค์ครับเปิดบริการพี่บริการน้องครับงัวเขาสวยจังนะกำลังเข้ามานะครับมีให้พี่น้องเบิ่งหลากหลายอยู่ดอก เปิดทำการทุกวันจันทร์และวันพฤหัสครับพี่น้อง นายห้อยนายห่างพี่น้องอยากซื้อไปเลี้ยงก็มาซื้อครับเพราะซื้ออยู่ราคาครับ พอซื้อไปเลี้ยงอยู่เอาคลิปนี้ฝากต้อนพี่น้องซ้ำนี่ครับขอให้พี่น้องอยู่ดีมีแห้ง ฮักแพงกันไปความเจ็บอย่าได้ความไข้มี ร่ำรวยสุขทุกคนสบายดี